สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ยามเที่ยงได้ชวนหมู่ว่าสิไปกินหยังดีครับผมคิดพ้อก๋วยเตี๋ยวครับร้านเพื่อนผมเองครับผมนี่ครับยามพักเที่ยงยามไหนมากินร้านนี้ตลอดครับมันเป็นร้านประจำหรือว่าเป็นร้านชั่วคราวครับผมว่าน่าจะเป็นร้านประจำของผมนั่นนะครับผมไอ้ฮอดเพื่อนผมจำได้นะครับมาม่าสองก้อนครับผมใส่ก้อนเดียวมันบ่อิ่มครับใส่สองก้อนครับผมมันจังอิ่มเอาก็มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับมาม่าซองนะครับบ่แม่นมาม่าแพ็คเขาแพ็คมาร่วมกันนะครับผมเป็นห่อใหญ่ๆนะครับก็มีมาม่าอยู่ข้างในหลายๆชิ้นมันเป็นเส้นคือกันก็แซ่บคือกันนะพี่น้องเอ้ยแต่ผมมักมาม่าซองมากกว่าครับผมมันมีรสชาติได้พร้อมนะครับรสชาตินี้คือเครื่องปรุงของมาม่านะครับผมไผมากินก๋วยเตี๋ยวก็บ่ต้องใส่เครื่องมาม่าครับแต่ผมมักใส่เครื่องมาม่าพร้อมนะครับผมการลวกเนื้อนี่พอดีเลยครับผมใส่หลายแห้งครับผมห้าสิบบาทนะครับพิเศษห้าสิบบาทนี่
ครับ
เป็นตะกินบ่ครับผมบอกพิกัดให้นะครับผมบ้านเสมูนครับร้านเจสากับเฮียแบงครับห่างจากทางเขาบ้านเสมูนประมาณร้อยกว่าเมตรเองครับร้านบ่มีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยจั๊บก็มีครับข้าวมันไก่ก็มีครับข้าวมันไก่ก็แซ่บคือกันเด้อพี่น้องธรรมดาสี่สิบบาทครับพิเศษห้าสิบบาทครับแซ่บอีดีครับได้หลายพร้อมนะครับเฮามาเบิ่งครับสีสันสวยงามครับหน้าตาเป็นตะกินแห้งครับที่ผมสั่งนี่คือก๋วยเตี๋ยวมาม่าสองห่อนะครับน้ำตกครับผม มาเบิ่งครับเป็นตะกินแห้งครับ
มาแล้วเนี่ย เฮ้ย
เอาก็มาเริ่มปรุงกันเลยครับผมมักไผมักมันครับปรุงแบบไรเดี๋ยวแต่คนมักครับส่วนผมก็ขอเผ็ดๆนิดหน่อยครับเผ็ดพอดีนะครับผมมันจังซวงนะครับเดี๋ยวเฮาก็คนครับนี่หน้าตาสีสันเป็นตะกินบ่ครับผม มาเด้อครับผม มามาครับมากินก๋วยเตี๋ยวยามเที่ยงนำกันครับผม